สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่ที่ Ocean King Jackpot กับทุน หนึ่งพันสามร้อย ค่ะทุกคน เอาวันนี้ขอจัด bet ห้าไปเลยละกัน ขอเรือได้ไหมเฮ้ย ใครได้ เฮ้ย ทุกคนสวยเราได้ โอ้โห แล้ว up ด้วยนะ สวยมาก โอ้โห ไหลไปลูกไหลไปไหลไปไหลไป โอ้โห ช่ำ ช่ำมาก เป็นไงทุกคน โอ้โห สองพัน สามพัน โอ้ โอ้ สุดมาก สี่พันแล้ว ห้าพันไหม ห้าพันแล้ว โอ้โห อุ้ยทุกคนรอบนี้ได้มา ห้าพันเจ็ดร้อย โอ้โห สวยมาก กดไม่แค่กี่ทีนะทุกคนนะ โอ้โห ฉ่ำมาก สำหรับใครที่สนใจ สามารถตามมาได้เลย ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ หรือว่าแจ้งมาก็ได้ แอท เอ็ม ที สี่ สี่ มีแอดนำหน้า สมัครสมาชิกกับเราวันนี้เรามีกิจกรรมแจกให้ด้วยนะทุกคนนะ เป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นแล้วก็พัดลมพกพา สำหรับใครที่สนใจสามารถตามมาได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ รอบนี้ขอบอสมันได้หรือเปล่า ได้ไหมได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย โอ้โห แตกต้นเกมวันนี้เสียวสันหลังวาบเลยทุกคน เนี่ยถ้าใครได้ตั้งแต่เริ่มก็แนะนำให้ออกไปโยกไปออกโยกไปก่อนก็ได้นะทุกคนนะ หรือว่าจะเอาออกถอนออกไปก่อนก็ได้ ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลย เล่นง่ายนิดเดียวนะ bet เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์เท่านั้นนะทุกคนนะ บอกเลยว่าเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเยอะมากสำหรับ คนที่เป็นสมาชิกกับเรานะทุกคนนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มาค่ะ มาเอ้าใครได้วะ โอ้โห ทุกคน ดูดิ แตกตั้งแต่ต้นเกม เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งคือเราต้องเพิ่ม bet เพิ่มมา bet หนึ่ง เพิ่มมาหนึ่งบาทหรือว่าสองบาทก็ได้ สมมุติว่าเราเล่นจาก bet สี่ใช่ไหม ก็แนะนำไม่ bet ห้าก็ bet หก อย่าเพิ่งไปแบบ อย่าเพิ่งไปเล่น bet เดิมนะทุกคนนะ เพราะว่ามันแตกมาเยอะไง นี่เห็นไหม ห้าร้อย ห้าร้อยมาเลย ฉ่ำ อุ้ยเนี่ยใครได้มาอิจฉาว่ะ อู้ปังเกิน เนี่ยทุกคนถ้ามันล็อกอ่ะ ถ้าใครได้ยิงบอสแล้วมันล็อกแบบนี้นะ ถ้าแขนไม่ขาดก่อนอ่ะ รับรองว่ามันลดมันจึ้งมากทุกคน เอาเรื่องอยู่ มันก็ไม่ได้ล็อกทุกรอบนะทุกคนนะ แล้วก็มันก็ไม่ได้แขนขาดทุกรอบ บางรอบมันก็แบบอัพขึ้นแบบนี้ เรือทุกคนเรือที่ได้ที่เราได้ไปตอนแรกอ่ะ มันก็มีสองแบบเหมือนกันนะ มีอัพกับไม่อัพเหมือนกัน ถ้าอัพก็จะได้เยอะ แต่ถ้าไม่อัพก็จะได้น้อยหน่อยนะทุกคน อ่ะ โอเค ไปยาวๆ อุ้ย อ่ะ ขอบอสมันหน่อยดิ ยังไง โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าพันแล้วนะทุกคน เหมือนเริ่มจะเดินโดนคืนและตอนเนี้ย โอ้โห บอสมันมาบอสมันมาเอ้ยใครได้โอ้ไม่ใช่เราอีกแล้วอือหืออะไรครับเนี่ย มาสิ โอ้สวยเก็บวานคิงไปก่อนละกัน ห้าร้อย โอ้โห เกินอ่ะเหมือนจะเริ่มโดนคืนแล้วทุกคน ใครอยากให้รีวิวเกมไหนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูเกมนี้ก็เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์นะทุกคนนะสำหรับเกมค่ายจิริ อ่ามันก็จะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์หมดเลยนะทุกคนใครที่อยากตามสามารถตามมาได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะ โอเคทุกคนวันนี้ทุนเท่าไหร่นะพันสาม จากได้หกพันอ่ะเนี่ยเล่นได้แล้วก็ไม่ถอดแบบนี้แหละทุกคนลงมาเหลือห้าพันอ่ะโอ้ยเสียดายก็แอบเสียดายอยู่นะทุกคนนะก็แนะนำเลยว่าถ้าใครได้ก็แนะนำให้ออกไปถอนก่อนนะทุกคนนะแล้วค่อยถ้ายังอยากยิงอยู่ก็แนะนำว่าเอาเข้ามาน้อยๆนะทุกคนนะค่อยๆยิงไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งไปอัดเบ็ดมานะใครทุนน้อยก็เล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่จ้า